นุศราเก็บคะแนนเพิ่ม หนึ่งร้อยสามสิบหก แต้ม สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะพาทุกคนไปติดตามนะครับผลการแข่งขันในลีกอเมริกานะครับ ซึ่งก็จะมีสาวไทยนะครับ มือเซตสาวไทยอย่างนุศราต้อมคำนะครับ ในการแข่งขัน Athlete Unlimited Volleyball ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่สนามแฟร์พาร์คโคลีเซียม เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกมในสัปดาห์ที่สองของนุศราต้อมคำนะครับ ลงสนามให้กับทีมสีส้ม ทีมเดลาคูดนะครับ เป็นนัดที่สอง ในเกมนี้ทีมเดลาคูดเจอกับทีมสตีฟดิน คือสีม่วงนะครับของลอเรนสตีฟลินนะครับ บอลเร็วกัปตันทีมชาวอเมริกัน และมีผู้เล่นในทีมนำโดยฟารินโฟนอยโมอาน่านะครับ ดาวตบสหรัฐอเมริกาและ แคสซิดี้ลิสมัน อีกหนึ่งหัวเสาจากสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับ ผลงานในนัดนี้ สตีฟลินเอาชนะไปก่อนใน สอง เซตแรกที่คะแนน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แต่ทว่าในเซตที่สาม เดลาคูดกลับมาเป็นฝ่ายทำได้ดีนะครับ และเอาชนะคืนไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และเมื่อรวมคะแนนแล้วก็ยังเป็น ทีมของสตีฟลินนะครับ ที่เป็นฝ่ายชนะเฉือนเอาไปได้ เจ็ดสิบเอ็ดต่อเจ็ดสิบ นะครับ ก็เฉือนไปหนึ่งคะแนน โดยที่เบทาเนียเดลาคูดกัปตันทีมสีส้มนะครับ ตบทำไปคะแนน ยี่สิบเจ็ด คะแนน และทำคะแนนในเกมนี้ได้ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนน รวมไปถึงยังนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนนะครับ ทำไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คะแนน ส่วนทางด้านผู้เล่นที่ทำคะแนนให้ได้สูงสุดในเกมนี้นะครับ เป็นฟาริน โฟนอยโมอาน่า ของทีมสตีฟลินนะครับ ทำไปได้ สามร้อยสามสิบห้า คะแนน ขณะที่นุศราต้อมคำนะครับ ลงเล่น สาม เซต และผลงานจากการเซตยังยอดเยี่ยมนะครับ ทำไป สี่สิบสาม แอสซิสต์ เสียแค่ สอง ครั้ง เสิร์ฟเอสไป หนึ่ง แต้มนะครับ และไม่เสียเลย รวมไปถึงยังตบไปได้อีก สิบสาม ครั้ง ทำคะแนนรวมในเกมนี้ หนึ่งร้อยสามสิบหก คะแนนนะครับ แต่ว่าตารางคะแนนรวมหล่นลงมาเป็นอันดับที่ สิบหก นะครับ ก็ไปรั้งอันดับที่ สิบเก้า หล่นจากอันดับที่ สิบหก นะครับ ไปเป็นอันดับที่ สิบเก้า นอกด้วยการทำคะแนนไป แปดร้อยเจ็ด คะแนนนะครับ ซึ่งนัดต่อไปทีมคูดสีส้มนะครับ ทีมของนุศราก็จะลงสนามนัดต่อไปเป็นนัดสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ พบกับ ทีมดูก็คือสีทองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ